สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็นความรักธาตุน้ำช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ในทุกๆสถานะนะ เริ่มจากคู่ที่เป็นประเด็นโสดไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ไล่เรียงกันไป วันที่ยึดตามแบบตะวันตกรับชมควบคู่ได้ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ แต่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะผลที่ได้แตกต่างกันเป็นธรรมดานะคะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ เนื่องจากเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะ ตอนนี้หินมงคลก็เริ่มมีทยอยมาเรื่อยๆ ก็มีทั้งแบบที่ครอบครัวเรานะคะ ยังคงชอบแล้วก็แบบใหม่ด้วย ก็ติดตามได้ที่ ไอ จี นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นการใหญ่การค้านะ ก็ทำเพื่อร่วมกันทำบุญนะคะที่รัก เดี๋ยวแอดมินคงจะโพสต์แนบ ไอ จี ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเริ่มจากความรักที่เป็นประเด็นธาตุน้ำก่อนค่ะ ขอทราบความรักที่เป็นประเด็นธาตุน้ำช่วงครึ่งเดือนหลังเมษายน คู่ที่เป็นประเด็น เอาล่ะ Energy เป็น Two of Wands จริงๆแล้วอ่ะเหมือนตัวคุณก็มีทางเลือก แต่เหมือนบางท่านอาจจะตัดสินใจรอดูสถานการณ์ในช่วงนี้ไปก่อน แต่ในท้ายที่สุดคุณจะตัดสินใจนะคะ เลือกหนทางในเรื่องของความรักด้วยตัวคุณเอง คุณ Energy เนี่ยเป็นช่วงของการตัดสินใจเลือกนะคะ เลือกว่าคุณ บางท่านเนี่ยผู้อ่านมองดูอ่ะเหมือนมีคุณคุณมีคนคุยด้วย แต่อาจคุณคุณอาจจะรอคอยที่จะได้เคลียร์ประเด็นกับคนคนนี้ที่เป็นประเด็นอยู่ก็เป็นไปได้นะ ขอดูใครคนนั้นหน่อยค่ะ ใครคนนั้นของคุณเป็น Four of Wands เขามี energy ของ Twin Flame ใช่ คุณมีความเชื่อว่าเขาเป็น Twin Flame ของคุณ ซึ่งก็น่าจะใช่ ในเวลานี้ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกดีกับคุณเหมือนเดิมนะ เขาคิดถึงคุณด้วย มองดูเหมือนก็ยังไม่ได้ขาดการติดต่อนะธาตุน้ำเหมือนยังคุยกันอยู่ บางท่านก็อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกค่ะสำหรับบางท่านหรือบางท่าน อาจจะเคยเป็นอดีตคู่มั่นก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกผูกพันมากด้วย แต่ในช่วงเวลานี้ energy เขาโฟกัสไปที่เรื่อง งานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องตัวเขาบางท่าน คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีครอบครัวมีบุตรแล้วนะ อาจจะดีลกับพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยสำหรับบางท่านนะนะคะ เมชี่ของคุณเป็น Judgment ค่ะ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะ แม้ว่าคุณจะรอดูสถานการณ์ คุณจะรอดูภาพรวม แต่ Energy ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดอ่ะ คุณเองก็ต้องการความสุขเพื่อตัวคุณเองเหมือนกัน มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ด้วยนะ คุณอาจจะได้พบมิตรภาพใหม่ๆเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ด้วยสำหรับบางท่าน แต่คุณก็คงจะยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกในทันที ความรู้สึกคุณยังมีให้คนคนนี้อยู่ค่ะ Ten of Wands ถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม มองดูยังไม่ได้ขาดการติดต่อแต่คุยกันน้อยลง หรือบางครั้งตัวคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายรอข้อความจากเขาอะนะคะ เหมือนเขามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะต้องทำในชีวิตคิดถึงคุณค่ะ แต่เขาพยายาม control control การ communicate กับคุณ เอาละ Seven of Swords ในช่วงเวลานี้ไม่คุณก็เขาอาจจะมีคนคุยโดยที่ต่างฝ่ายต่างไม่รู้ หรือรู้แหละแต่แกล้งไม่รู้นะคะ ไม่คุณก็เขาอาจจะมีความหวังว่าทุกอย่างมันน่าที่จะดีขึ้น หรืออาจจะมีความหวังว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้ามันไปต่อไม่ได้ อาจจะเป็นไปในลักษณะที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ขอดู outcome นิดนึงค่ะ เอาล่ะ outcome ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่ก็คงจะยังคงอยู่สถานที่เดิมนะคะ อยู่สถานะเดิมขอโทษค่ะ ก็คืออาจจะยังไม่ได้พูดคุยกันมากมายนะ แล้วก็มองดูโดยรวมต่างฝ่ายต่างเริ่มที่จะมีคนเข้ามาคุย โดยที่มองดูแล้วตัวคุณก็อาจจะไม่รู้ เขาก็อาจจะไม่รู้ หรือรู้แล้วก็เหมือนกับก็ยอมรับกันไปตามกาลเวลาเนาะ The Sun จะมีการเริ่มต้นใหม่ บางท่านอาจจะได้คุยกับชาวต่างชาติ บางท่านจะมีความรักครั้งใหม่ มีความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีก้าวเข้ามาสู่ชีวิต หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่อาจจะได้มีโอกาสนะ หันมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หรือหรือฟื้นความรู้สึกที่มีต่อกันก็เป็นไปได้ The Sun ยังหมายถึงคู่กับ Ace of Wands หมายถึงการได้พบเจอกัน บางท่านอาจจะรอได้พบเจอเพื่อปรับความเข้าใจก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอกัน The World The Sun คู่กันเลยอะเนาะ Energy ของบอกว่าคุณทั้งคู่ยังคงมีกันและกันอยู่ในชีวิต ความสัมพันธ์อ่ะมันจะพัฒนาแบบ step by step ก่อนหน้านี้มองดูเหมือนคุณทั้งคู่มีความรู้สึกดีต่อกันมากๆ แต่เหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะยังรู้สึกว่าอีกฝ่ายยังยังไม่ได้ไม่ใช่เป็นคนที่น่าจะใช่ซะทีเดียวเต็มร้อย ไม่คุณก็เขาก็เลยเหมือนกับเว้นระยะห่างในการคุย แล้วก็เหมือนรอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหม ตัวคุณเองมีเกณฑ์ได้พบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ และตัวเขาเองน่าที่จะมีคนคุยด้วยในช่วงเวลานี้นะ น่าที่จะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือก ด้วยกันทั้งคู่ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love กันหน่อยว่าเป็นยังไง ในท้ายที่สุดนะคะ Future Love ของคุณจะเป็นยังไง ขอทราบ Future Love นะคะ คู่ที่เป็นประเด็นธาตุน้ำ Future Love คู่ที่เป็นประเด็น อ่าเรามาแล้ว Future Love ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วมันมีหนทางใหม่ๆออกมาให้คุณอยู่แล้วนะคะกำลังหรือกำลังจะมีหนทางใหม่ๆอะไรเข้ามาแต่ทีนี้คุณจะตัดสินใจเลือกหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวคุณ เหมือนคุณจะหยุดรอดูสถานการณ์สักระยะหนึ่งคุณเฝ้าภาวนาลึกๆแล้วคุณก็หวังว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไม่ได้มีประเด็นกันมากมายหรอกแต่มันเหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ในการและการประมาณนี้นะเวลาคุยกันมันไม่ค่อยลงตัวไลฟ์สไตล์นิสัยหรือคนในครอบครัวอาจจะไม่ลงตัวกันหลายๆอย่างคุณเฝ้าหวังเฝ้าอธิษฐานเหมือนกันว่าอยากที่จะให้ทุกอย่างมันเป็นไปที่ทางที่ดีได้กลับมามีความรู้สึกดีๆได้กลับมารักกันเหมือนเดิมเอาแบบนี้ดีกว่า คุณก็รักเขาแล้วเขาก็รักคุณค่ะ เพียงแต่ตัวคุณเองอาจจะสับสนด้วยซ้ำว่ามันเพราะอะไรกันนะเขาถึงได้ ไม่ไม่ได้ตัดสินใจที่จะชัดเจนเหมือนก่อนหน้านี้นะคะ confront ตัดสินใจให้ดีเลือกให้ดีค่ะนะคะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าบางทีมันอาจจะเป็นแค่เงาเลือนลางในท้ายที่สุดเอที่อยากมาบอกว่าคุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วก็เหมือนกับว่าคุณก็จะค่อยๆทำใจยอมรับแล้วก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นมากกว่านะคุณจะพบรักที่ดีเพราะว่าเอที่บอกว่าคุณมีคนของคุณรอคอยอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ขอคำแนะนำหน่อยค่ะถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะเอาล่ะคำแนะนำออกมาเป็น Two of Cups เห็นไหมคะ Energy Soulmate นะคุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่เขาพร้อมอยู่เคียงข้างคุณใครบางคนที่เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่และเขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนับจากนี้นะคะบางทีคนที่ใช่อ่ะนะแต่มันอาจจะไม่ใช่คนที่ อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตบางทีเราก็ต้องปล่อยผ่านเหมือนกัน ข้อความจาก Universe อยากจะบอกอะไรคะ ข้อความ love ค่ะสวยมากๆ I am wonderful I receive and give love today and always ค่ะ เมื่อคุณเป็นฝ่ายที่มอบความรักคุณจะต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณได้กลับจากคนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยมันเป็นรักที่เหมาะสมพอเหมาะพอควรไหมและคุณคู่ควรกับรักแบบไหนรักครึ่งครึ่งหัวใจหรือว่ารักเต็มหัวใจถ้าตัดสินใจได้แล้วก็สามารถลุยต่อได้เลยเลือกหนทางเดินของคุณเพราะคุณกำลังจะได้พบโซเมทแล้วก็รักแท้ของคุณด้วยเช่นเดียวกัน เอาล่ะขอข้อความจากความรัก จากเทพธิดาค่ะ ชอบสำรับนี้มากเลยแล้วก็จะใช้น้อยด้วยอู้เอเนจีสัญลักษณ์สวยมากๆนะคะสัญลักษณ์ของอียิปต์ค่ะ สัญลักษณ์ของไอซิสนะคะ Part of your spiritual destiny ค่ะ มันเป็นโชคชะตาของคุณจริงๆนะ ที่คุณอาจจะยังคงมีคนคนนี้ที่คุณดิวอยู่ด้วยวนเวียนไว้ในชีวิต แต่คำตอบในท้ายที่สุดคนคนนี้ที่คุณ connect ด้วยเนี่ย อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตที่จะทำให้คุณมีความสุขก็เป็นไปได้ สปิริตหรือภายในจิตใต้สำนึกของคุณจะบอกคุณได้ว่าในท้ายที่สุดนะคะ คุณต้องการอะไรกันแน่ และคุณจะตัดสินใจเลือกอะไรใหม่ๆเพื่อตัวคุณเองได้ เพราะ Energy ออกมาบอกว่าคุณจะได้พบ New Love ด้วยนะ เอาล่ะ คุณคนโสด คนโสดเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ หายเหงาหรือยังอะไรประมาณนี้นะ จะมีใครมาทำให้คุณยิ้มได้บ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอทราบความรักคนโสดธาตุน้ำค่ะ คนโสดธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง ขอดูในที่ตัวคุณค่ะ Energy หืมยังสับสนยังวุ่นวายยังคิดถึงเรื่องเดิมๆอยู่เลยเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ Energy นี้ออกมาบอกว่า ดราม่าจบ ความไม่สบายใจจบ นับจากนี้ชีวิตของคุณเตรียมพลิกฟื้นสู่สิ่งใหม่ๆ Ten of Swords ขอดูใครคนนั้นหน่อยค่ะ ใครคนนั้นที่คุณจะได้เจอ Three of Swords อาจจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นกันก่อนก็ได้ เอ๊ะ ทำไมมันต่อเนื่องกับคู่เป็นประเด็น เดี๋ยวผู้อ่านขยายให้ อย่าเพิ่งใจร้อนไป อย่าพิมพ์ Vampire Energy นะ สงสารแอดมินนะ ถ้าเราไม่ชอบเขาเราเลือกคนใหม่ได้นะคะ เอาล่ะ Energy ออกมา ในเวลานี้เหมือนคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องความรักมากนักค่ะ โฟกัสไปที่เรื่องคนรอบข้าง เรื่องคนที่คุณรัก เรื่องการทำชีวิตให้มันดี คุณมีความรู้สึกว่าคุณรอได้ในเรื่องราวความรักครั้งใหม่ ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ รอได้ แล้วก็ Energy ก็ออกมาบอกว่าอาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งด้วย คุณถึงจะได้พบเจอคนที่ถูกใจจริงๆอะนะคะ หมายถึงคุณตัดสินใจเลือกเอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีแต่มันยังไม่ได้ตรงสเปคตรงใจเนาะ Six of Swords พร้อม Three of Swords อาจจะเป็นใครบางคนนะคะ ที่เพิ่งห่างกันไป Someone from your past อาจจะ coming in your life กลับเข้ามาในชีวิตแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวก็เป็นไปได้นะ เอาล่ะ ในท้ายที่สุดนะ Energy บอกว่าคุณจะได้รับ message ข้อความที่ทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจจากใครบางคนที่เพิ่งห่างจากคุณไปนะ ขอดูบทสรุปหน่อย แต่ในท้ายที่สุดเห็นไหมคะ ใส่เกียร์เลยอะ <laughs> ในท้ายที่สุดคุณคงจะไม่ดีลกับเขาหรอกเนาะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย ความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อย แล้วก็การรอคอยนะคะ ความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์มันมีอยู่เยอะมากกับคนที่คุณเคยดีลด้วย แม้ว่าเขาจะกลับมาก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีความมั่นคงในความรัก คุณโฟกัสไปที่ความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆแบบที่คุณต้องการมากกว่านะ จะค่อยๆก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่ในท้ายที่สุดคุณก็จะได้เจอคนที่ใช่ของคุณ แต่อาจจะไม่ใช่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ ในในคลิปต่อๆไปว่าจะเป็นยังไง แต่มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอใครบางคนนะ ที่เขาชอบคุณและคุณก็ชอบเขา ได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะ อาจจะนับจากนี้ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปก็เป็นไปได้ แล้วก็คนเดิมๆถ้ากลับเข้ามามองว่าคุณไม่ตัดสินใจเลือก เพราะ Energy บอกแบบนั้นน่ะนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love คนโสดกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะ ในท้ายที่สุดนะ Future Love คุณคนโสดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขอทราบ Future Love คนโสดค่ะ Future Love นะคะ คงจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะ อยากที่อยู่กับตัวเองค่ะ เยียวยาจิตใจไปก่อน เพราะคุณยังสับสน ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะ เพราะว่า คุณกลัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นแบบเดิมๆอีกนะคะ คุณยังต้องการความเชื่อ ความหวังในความรักเพิ่มเติมอีกหน่อย และคุณก็พร้อมที่จะก้าวต่อไป The Fool ออกมาบอกว่ามันจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ แต่ต่อเมื่อจิตใจคุณพร้อมนะคะ เอที่ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดจักรวาลไม่ละเลยหรอกค่ะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการแน่ๆนะคะ Dreams coming true เห็นไหมคะ ฝันที่เป็นจริงกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องเคลียร์นะคะ เรื่องราวไม่สบายใจจากคนเดิมๆไปให้หมดซะก่อนแค่นั้นเองนะคะ เอาล่ะ ขอคำแนะนำสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น Page of Wands นะคะ It's never too late to be what you might have become ค่ะ มันไม่สายเกินไปในการที่คุณจะได้พบรักครั้งใหม่หรือเริ่มต้นใหม่ เพียงแต่คุณจะต้องรอให้ตัวคุณพร้อมจริงๆ เอที่ออกมาบอกว่าไม่ต้องเร่งรีบค่ะ ยังไงคุณก็คงจะได้เจอรักครั้งใหม่ของคุณแน่ๆ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู หรือธาตุไหนๆก็ได้ ข้อความจาก Universe สำหรับคุณค่ะ Success ในท้ายที่สุดนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนนะคะ ไม่ว่าช้าหรือเร็วคุณต้องมีวันนั้นเสมอ วันที่คุณจะได้มีชีวิตใหม่ มีความรักครั้งใหม่ที่เป็นรักของคุณ ขอข้อความจากความรักค่ะได้แล้ว สวยมากๆเลยค่ะ Wing of Isis you have a special spirit relationship นะคะ คุณมีคู่ของคุณอยู่แล้วค่ะ คุณมี soulmate ของคุณอยู่แล้ว และในไม่ช้าไม่นานนี้แหละค่ะนะคะ ด้วยแรงดึงดูด ด้วยโชคชะตาจะนำพาให้คุณได้พบกันต่อเมื่อคุณสลัดคนเดิมๆออกไปจากใจเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เอาล่ะ มาถึงสถานะไม่ชัดเจนกันบ้าง สถานะไม่ชัดเจนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คู่ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูตัวคุณหน่อยว่าเป็นยังไงนะสำหรับคู่ที่ไม่ชัดเจนค่ะ เอาละคู่ที่ไม่ชัดเจนคุณอึดอัดเหมือนกันนะ อึดอัดกับการรอคอยความชัดเจนจากคนคนนี้นะคะ อืม คุณอาจจะเป็นรักระยะทางไกล การสื่อสารอาจจะไม่ค่อยเสถียร แล้วก็ตกอยู่ใน circle วังวนเดิมๆนะ เขาเป็นฝ่ายควบคุมการสื่อสารทั้งหมด คือถ้าเขาไม่ตอบคุณก็ทำอะไรไม่ได้อะนะ อะไรประมาณนี้สำหรับบางท่านนะ แม้ว่าจะไม่ใช่ long distance แต่เขาก็เป็นฝ่ายควบคุมการสื่อสารทั้งหมดนะ ทีนี้ที่ออกมาบอกว่าคุณคงจะต้องถึงเวลาตัดสินใจเลือกหนทางสักทีว่าจะอยู่ตรงเนี้ยนะคะ รอความไม่ชัดเจนอีกนานไหม หรือจะก้าวต่อไป อย่างที่ผู้อ่านบอกเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามุ่งหวังในเรื่องความสำเร็จทุกๆเรื่อง อาจจะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟต่างธาตุไฟขอโทษค่ะ ธาตุไฟนะคะ ทีนี้เอเนจีออกมาบอกว่าคนคนนี้เขาชอบ control ในเรื่องของการสื่อสาร คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เขาจะต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจ แต่มองดูโดยรวมแล้วเนี่ย เขาจะยังคงอยากมีคุณไว้ในชีวิตนะ ไหนดูสิคะ Three of Swords ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือกและลังเลใจ อาจจะมีออปชันไม่คุณก็เขา จริงๆตัวคุณอาจจะมีแต่คุณรู้สึกกับคนคนนี้มากที่สุด อาจจะคุยด้วยนานก็อาจจะเสียดายเวลาหรืออะไรก็ตาม แล้วเวลาที่คุณกำลังที่จะเดินจากไปเนี่ย เขาก็พยายามที่จะเหนี่ยวรั้งคุณไว้ด้วย คือพยายามอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ ขอดูเอาคำสักนิดนึง เอาล่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่ายังไงก็ตาม สตอรี่นี้ต้องจบลง แล้วก็ผู้อ่านมองดูว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณจะอาจจะตัดสินใจเลือกทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวคุณเองมากกว่า แต่ตัวเขาน่ะก็ยังอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนะ คงจะมีเกณฑ์ได้กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะยังมันมันมี energy ของการสื่อสารอยู่ แต่การพูดคุยครั้งนี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณจะเด็ดขาดมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเขาไม่ชัดเจน คุณอาจจะตัดสินใจอยู่คนเดียวสักระยะหนึ่ง แล้วก็ค่อยเริ่มต้นใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love กันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงนะ ขอทราบ Future Love ค่ะ อนาคตความรักนะคะ ระหว่างคุณกับเขา คู่ที่ไม่ชัดเจนค่ะ ขอทราบ Future Love เอาละในท้ายที่สุดผู้อ่านมองดู energy นี้ออกมาบอกว่า คุณมีความรู้สึกว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คุณพร้อมที่จะปล่อยวาง พร้อมที่จะอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็พร้อมที่จะอยู่กับตัวคุณเอง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น มันคือการตัดสินใจของคุณในท้ายที่สุดนะคะ โอเคค่ะ คุณจะเก็บมันไว้เป็นบทเรียนนะ เก็บทุกๆอย่างไว้เป็นบทเรียน และดูค่อนข้างจะแน่วแน่ว่าคุณอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อตัวคุณเองนะ หมายถึงคุณอาจจะไม่รอความชัดเจนก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะได้คำตอบแบบเดิมๆเนาะ หรือว่าได้คำตอบในแบบที่มันเป็นไปอย่างที่ใจเขา Nature ค่ะ ในท้ายที่สุดเนาะ กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับคืนมาด้วยเช่นเดียวกันนะ เอาล่ะ ยังไงก็แล้วแต่ผู้อ่านมองดูว่าการที่คุณตัดสินใจ move on มันคือการเปิดประตูบานใหม่นะคะ ให้กับชีวิตของคุณเองนะ เมื่อตัดสินใจเลือกทางเดินใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆก็จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ อาจจะไม่ใช่ในทันที แต่ว่าเอจี้ออกมาบอกว่ายังไงอ่ะ คุณต้องได้พบเจอสิ่งใหม่ๆดีๆแน่นอนค่ะ ในเรื่องราวของความรักก็คงจะได้พบใครใหม่ๆที่เขาเห็นคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานั่นเอง คำแนะนำ Ace of Cups เห็นไหมคะ When I saw you I feel in love and smile because you know คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะมีใครคนนั้นใช่ไหมคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าจะมีใครคนหนึ่งที่รักคุณมาก ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คุณจะเป็นรอยยิ้ม เป็นกำลังใจ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา ก็ขอให้คุณพร้อมสำหรับการที่ได้เจอคนคนนั้นนะ ข้อความจาก Universe ค่ะ Freedom ค่ะ ปลดปล่อยตัวคุณเองให้เป็นอิสระซะ Freedom เพื่อที่คุณจะได้ก้าวไปข้างหน้า แล้วก็ได้พบเจอกับใครบางคนที่รอคุณอยู่ตรงนั้น และเขาเองก็พยายามตามหาคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ ข้อความจากความรัก Energy สวยนะคะ The Luna Queen ค่ะ Dear Deep Feminine อ่าเมื่อถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมเนาะ Divine Feminine ออกมาบอกว่า จักรวาลนะคะ พระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพธิดาเนี่ยนะคะ support คุณในสิ่งที่คุณต้องการ คู่ที่คุณจะได้พบหรือ soulmate ของคุณ เขาจะมี energy คล้ายๆกันกับคุณ คือมีความ balance ลงตัวในความสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกได้ว่ารักคือการให้แล้วก็รักแบบที่ได้กลับนะมันเป็นยังไงนะคะ เอาล่ะ ดีใจด้วย เดี๋ยวเรามาดูที่คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นกันต่อเลย มาถึงคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็น เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ดูสิคะว่าจะเป็นยังไง ขอดู energy ตัวคุณค่ะ คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นนะ เอาละมาแล้วโอ้จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วกระทันหันนะ เตรียมรับมือเลยอะไรเอ่ยเซอร์ไพรส์อ่ะเนาะจะมีเซอร์ไพรส์ อาจจะมีการคุยกันเรื่องย้ายถิ่นฐานอย่างรวดเร็วเนาะ โอ้คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟแล้วคุณดิวคุณอาจจะดีลกับคนที่ค่อนข้างขี้หึงหน่อยนะ หรือด้วยความหึงหวงหรือเปล่าเขาอาจจะอยากให้คุณไปอยู่ใกล้ๆเขา เอาล่ะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนคุณจะต้องตัดสินใจเลือกหนทางที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบเลยอันเนี้ยแต่อาจจะต้องตัดสินใจเลือกละเพราะว่าคนของคุณเขาก็อาจจะเหมือนกับมีข้อเสนอหรือมีอะไรบางอย่างหรือตัวคุณในเวลาเนี้ยยังไม่พร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคนคนนี้เท่าไหร่เพราะคุณยังมีเรื่องวุ่นวายในครอบครัวอยู่เลยประมาณนี้ไหนดูตัวเขาหน่อย ไม่เป็นไรค่ะเขารอได้ขอให้คุณบอกเนี่ยคุณเหมือนจะเกรงใจไม่กล้าบอกให้เขารู้ว่าคุณรู้สึกยังไงเวลาคุยกันเรื่องอนาคตนะบางท่านอาจจะเหมือนกับเป็นรักต่างแดนแต่ไม่กล้าเรื่องที่จะย้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยคุยคุณคุยกับเขาได้เขารอได้แล้วเขาก็พร้อมที่จะรับฟังนะ แล้วก็แผนการบางอย่างมองดูโดยรวมแล้วอ่ะมันอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเลยแหละเรื่องดังระหว่างคุณกับเขานะ ทีนี้ King of Wands มีเกณฑ์กันได้พูดคุยกันค่ะบางท่านมองดูเหมือนมีการวางแผนอนาคตไว้คร่าวๆแต่มันเหมือนหยุดชะงักลงคู่ของคุณเนี่ยเขาค่อนข้างเหมือนเหมือนกับงอนแล้วก็น้อยใจเนาะว่าทำไมทุกอย่างที่วางแผนไว้เหมือนเหมือนตัวคุณก็ยังไม่สามารถตอบรับได้ซะทีเดียวใช่ไหมคะบอกเขาได้เขาจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขารอได้ค่ะนะคะในท้ายที่สุด Offer Love นะ King of Cups เขาฟังคุณค่ะเขารักคุณนะคะแล้วเขาพร้อมที่จะ support ดังนั้นในเวลานี้ถ้ามีอะไรไม่สบายใจขอให้พูดนะคะ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณกับคู่ของคุณแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของการพูดคุยกันด้วยนะคุณทั้งคู่มองดูแล้วความสัมพันธ์ประมาณว่า คือถ้าสบายใจค่อยคุยแต่ถ้ามีอุปสรรคอะไรแล้วไม่ค่อยจะคุยกันเท่าไหร่เนาะขอให้เปิดใจคุยกันนะถ้ามีอะไรไม่สบายใจเกี่ยวกับอนาคตข้างหน้าวางแผนให้ดีคุยกันให้รอบคอบแล้วก็สามารถไปต่อได้ระมัดระวังเรื่องคำพูดนั่นเองคุณอาจจะไม่ค่อยเผยความรู้สึกเขาอาจจะไม่ค่อยเผยความรู้สึกมันอาจจะทำให้รู้สึกงอนกันได้บ้างเล็กๆน้อยๆยังไงก็ตามแต่การเปิดใจคุยเป็นสิ่งสำคัญเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Future Love กันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะอนาคตความรักระหว่างคุณกับใครคนนั้นค่ะ กับคู่ของคุณนั่นแหละนะคนมีคู่ เอาละอนาคตความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ มาแล้ว balance ในท้ายที่สุดนะมันก็หาทางลงได้ด้วยความรักความเข้าใจนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะพัฒนาจนกระทั่งสามารถลงตัวหาทางออกร่วมกันได้นะ คุณทั้งคู่จะมองหาหนทางทางออกในเรื่องอนาคตได้อย่างลงตัว ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณคงจะได้มีอนาคตร่วมกันแน่ๆนะคะ แม้ว่าในช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่พร้อม แต่ที่โมบอกว่า dream come true ในท้ายที่สุดฝันของคุณทั้งคู่ก็จะเป็นจริงค่ะ ได้อยู่ด้วยกันได้มีอนาคตร่วมกันเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เร็วนี้นะ อาจจะต้องรอคอยสักหน่อย เพราะคุณทั้งคู่ในเวลานี้ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ อาจจะด้วยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอการอยู่ห่างไกลกันเรื่องครอบครัวอะไรประมาณนี้ ขอคำแนะนำค่ะคำแนะนำได้แล้ว Three of Wands เป็นเรื่องของการรอคอย เรื่องของระยะเวลาค่ะ ระยะเวลาอันเหมาะสมเท่านั้นนะคะ คุณถึงจะได้อยู่ในจุดที่เรียกว่า Happy Ending เนาะสร้างครอบครัวนะ มีครอบครัวร่วมกันนะ คงจะต้องใช้เวลาหน่อยละนะ มองดูก็ยังจะต้องมีปัญหาในเรื่อง ยังจะต้องมีเรื่องของครอบครัวที่คุณจะต้องบริหารจัดการด้วย Opening ค่ะนะอย่างที่อยากบอกว่าให้เปิดใจคุยกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคู่คุณอยากจะช่วยเหลืออะไรก็เปิดโอกาสให้เขาได้ช่วยเหลือคุณบ้างก็ยังดีไม่ต้องเกรงใจมาก เพราะเดี๋ยวเขาจะรู้สึกน้อยใจเหมือนไม่ใช่คนสำคัญนะนะคะ ข้อความจากความรักอยากจะบอกอะไรคนมีคู่คะ เอาละ สวยมากๆนะคะ ไหนดูซิ ข้อความจากความรักออกมาบอกว่าเมื่อคุณเริ่มต้นนะคะ ตามหนทางที่จักรวาลหรือพระเจ้าเตรียมแผนการไว้ให้ ทุกอย่างมันจะออกมาดี จะมองเห็นช่องทางและระหว่างทางที่คุณฟันฝ่าไปร่วมกันนะคะ คุณจะเห็น power of love พลังแห่งความรักของคุณทั้งคู่จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น จนสามารถกลายเป็นรักแท้ และรักแท้คู่แท้ก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้นั่นเอง เป็นกำลังใจให้นะคะธาตุน้ำพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ